เขาแพ้ใจให้กับคุณแล้ว เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกัน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุน้ำนะคะ นิ่งๆเงียบๆ ไม่สุงสิงกับใคร รักความสันโดษ โลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ ไม่ได้หยิ่งนะคะ แต่เข้าถึงค่อนข้างยากนะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนอบอุ่น เป็นคนจริงใจ รักใครรักจริง เวลาที่รักใครก็จะดูแลใส่ใจ take care นะคะ ถามไถ่ตลอดเวลา ดูแลทุกเรื่องราวนะคะ ทั้งเรื่องส่วนตัว รับฟังทุกเรื่องราวทุกสิ่งอย่างนั่นเองนะคะ เป็นคนที่มีสเปคในใจ ไม่ได้รักใครง่ายๆ จะต้องผ่านด่านสายตา จะต้องผ่านด่านสเปคของคุณก่อน คุณถึงจะเปิดใจให้ แล้วถ้าเปิดใจให้ใคร ก็คือจะรักมากๆ ดูแลรักหวงห่วงใยเป็นทุกอย่างให้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่แพ้ทางให้กับคุณ หรือว่าใครที่แพ้ใจให้กับคุณนะคะ เขาคือใคร เดทนะคะ พลังงานของคนราศีพิจิก ห้าดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนาะ แล้วก็หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ เป็นคนมีอีโก้ทิฐิปากแข็งไม่ยอมรับความจริง กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มนะคะ เป็นคนที่ไม่อ่อนให้กับใคร แต่ว่าหากว่าเขาได้รักใครเขาก็ยอมให้กับคนคนนั้นตลอด พลังงานของคนคนนี้นะคะ อาจจะดูเหมือนหยิ่งๆนะคะ ดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ในตอนแรก อาจจะเป็นสเปคของคุณก็ได้ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบคนเจ้าชู้ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้ตกหลุมรักในตอนแรกที่พบเจอ ไม่ได้ตกหลุมรักแบบตั้งแต่แรกพบแรกเจอนะคะ ไม่ได้อยากได้คนแบบนั้น อยากเจอคนที่จริงใจจากหัวใจจริงๆ ไม่ใช่ take care ใครก็ได้ไปทั่ว จะต้องเป็นคนสำคัญเท่านั้นนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาก็คือเป็นคนที่เหมือนไม่แคร์ใคร แต่ลึกๆในใจเวลาที่รักใครก็มีความอบอุ่นอ่อนโยนอ่อนหวาน โรแมนติกมากๆ พร้อมที่จะให้อภัยกัน พร้อมที่จะรับฟังกันและกัน พลังงานที่ขึ้นมา เขาไม่ยอมให้กับใคร แต่เขายอมให้กับคุณเพียงคนเดียว เพราะว่าเขาแพ้ทาง เขาแพ้ใจให้กับคุณ ตัวคุณก็อาจจะรู้สึกเหมือน คุณได้พบเจอคนที่คุณตามหา คนที่ไม่ต้อง take care ดูแลคนอื่น แต่ว่าให้ความสำคัญกับคุณเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่า แล้วเขาคนนี้ คนปากแข็งคนนี้ เขาแพ้ใจให้กับคุณในเรื่องอะไรนะคะ เขาแพ้ใจให้กับคุณในเรื่องอะไรนะคะ ความตั้งใจของคุณนั่นเองนะคะ ความทุ่มเทของคุณนะคะ ความจริงจัง ความจริงใจของคุณ การมีเขาเพียงคนเดียวด้วยนะคะ ไม่ว่าจะมีความแตกต่าง พบเจอปัญหาอุปสรรค ความไม่ราบรื่นนะคะ คุณไม่เคยปล่อยมือจากเขา ไปด้วยกันนะคะ แม้จะโกรธกันบ้าง งอนกันบ้าง แต่ก็ไม่เคยปล่อยมือจากกัน ก็เดินไปด้วยกันนะคะ เดินตามกันไปนั่นเองนะคะ เป็นคนที่เด็ดขาดชัดเจน จริงจังนะคะ มั่นคงนะคะ คำไหนคำนั้น ไม่ใช่คนโกหกนะคะ เป็นคนที่ต่อหน้าก็พูดแบบนี้ ลับหลังก็พูดแบบนี้ จะพูดอีกกี่ครั้งก็ยังพูดเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกเขา คิดถึงความรู้สึกของเขานะคะ หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณเองก็ตรงสเปคตรงใจเขาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เรียนรู้กัน ฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้งกัน พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะไม่ใช่คู่ที่หวานหยดตลอดเวลานะคะ ก็มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ โกรธกันงอนกันก็มีเหมือนกัน แต่เป็นพลังงานของคู่ที่ไม่คิดที่จะปล่อยมือจากกัน ไปด้วยกัน โกรธก็ยังไปด้วยกันนะคะ งอนก็ยังไปด้วยกัน สิ่งที่ดูแล take care กันก็ยังดูแล take care กันเหมือนเดิม ทำทุกอย่างเป็นปกตินั่นเองนะคะ เขาเห็นความตั้งใจ เขาเห็นความรักที่แท้จริงของคุณ เขาเห็นความซื่อสัตย์ความมั่นคง ความจริงจังจริงใจของคุณนั่นเองนะคะ ตัวคุณก็รู้สึกว่าเขาผ่านด่านสายตาผ่านด่านสเปคคุณ ตัวเขาก็ไม่ต่างกันนะคะ คุณก็คือตรงสเปคตรงใจเขาในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั่นเอง คนที่เขาตามหา คนที่เขาพร้อมจะยอมให้ แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่มีอีโก้ มีทิฐิไม่ยอมใคร แต่ว่าเขายอมให้กับคุณ เขาพร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะยอมให้กับคุณ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณคือคนที่หวังดีจริงใจแล้วก็ให้เขาเป็นคนที่สำคัญในหัวใจของคุณเช่นกันนะคะ